ไม่ฉีกแล้วแบบ
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ F ผมผมผม FC พี่มากเลยครับ FC จากอ่าดูไบครับเนี่ย ผมดูพี่ทุกวันเลยอ่ะ ดูไอ้นั่นอ่ะลุงตู่อ่ะพี่
เหนื่อยใจจริง
ยี่พี่สาวโคตรสวยอ่ะ
โอ้ my god
ๆสองคนนี้คือเพื่อนหัวห้อง
ไม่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 ใช่พี่ไม่ใช่หนูมาจากดาวอังคารเลย
ดาวอังคารอีกแล้ว คนน่าจะเยอะ อะไรเนี่ย ไอ จี ข้าว
ไปไปคนเข้านี้นี่นี่คนเข้านี้นี่คนชองแล้วนี้นี่
ข้าวหรือเก้าวะ บี โฟร์ บี โฟร์ เอามันไปเลยเฮ้ยพอส่องวาร์ปมัน
ใครอ่ะ
มาอีกแล้ว เอาเอาแฟนเธอมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับนายชื่ออะไร
อ่านชื่อเอาดิ
เอา เฮ้ยสายดุปะเนี่ยสายดุปะไม่เอาแบบชื่อเล่นนะชื่อเล่นมีไหมครับ
อ่านครับ มีตา
งั้นชื่อหวานละกัน
เอาแล้วแต่ละคน
เฮียสังเกตมีไม่เคยอ่าน ตางทำด้วยอะไรวะเนี่ย
ก็เราอยากคุยกับนายไง
ไม่ได้อะทำไมอะดูเหมือนหมาทำไมหรอ
เฮ้ย ก็รู้ตัวนี่
กูไม่รู้กูเปลี่ยนโทรศัพท์หมดแล้ว นี่ฟิล์มคนดูห้าคนอะนะ
เออ
โอเคเห่ากันต่อ อันนี้ฟิล์มปะ
ใช่ครับ
แล้วอายุ
สิบห้าครับ
อยู่จังหวัดไหนครับ
ชัยนาทค่ะ
ชัยนาทสวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อนฟิล์มเหรอ
อ้าว
ครับจะได้แค่เพื่อนแหละครับ
อ้าวเฮ้ยแปลกๆนะ
ได้แค่เพื่อน
ยังไงอะ นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตูครับ
ออกได้แล้วมั้ง อยู่มาแปดปีแล้วนานเกินไป
ไม่ไม่เกี่ยวอย่าโยงดิเออ
โอ้ย
แล้วนายอายุเท่าไหร่
อายุสิบเก้าครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
เฮ้ยอะไรใจเย็นพูดทีละคน มันอยู่หลายคนน่ะ
ไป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 นั่งหมองเก่านะ
เออไปนั่งหมองเก่าไปโอ้ย
เออ
จักสิเอาหลายคนเห็นอย่างเดียวนี่อยู่อยู่จังหวัดไหน
อยู่บุรีรัมย์ครับต่อกันเงียบเพราะว่าต่อต่อบ่เปิดเพลงหรือเปล่าครับ
พูดกับใครเรายังไม่รู้เรื่องเลย
พูดพูดกับซ้อไงครับซ้อฟิล์มอะ
พูดว่า
เงียบแท้
พูดว่า
โอ้ก็บอกว่าเงียบแท้
เงียบตรงไหนก็เปิดเพลงอยู่ เงียบตรงไหน
มันมันไม่ได้ยินนะครับ
ดังพอไหม
ผมไม่ได้อยากได้ยินเสียงเพลงผมอยากได้ยินเสียงซ้อครับ
ร้องไม่เป็น
โอเค เจ้าเว้ากันโลด ไปละ
คือ
อันนี้เพื่อนกันหมดเลยเหรอสามคน
ไม่
อ้าว
พี่น้อง
พี่น้อง เออก็หมายถึงว่าสามคนก็รู้จักกันใช่ไหม
ใช่
เอางี้พวกนายชื่ออะไรบ้าง
สมจริงครับ
ฮะ
สมชายดีกว่าเพราะดี
สมชาย สมหญิงดีกว่า
สมหญิงก็ได้
ผมชื่อครับ
อะไรนะครับ
ชื่อนี้ครับผมชื่อนี้
ชื่อนิก พี่นิกอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดหรอ พี่พี่นิกอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่สุราษฎร์ครับผมภาคใต้
สุราษฎร์เฮ้ยคนใต้ไหมนี่
ครับผมเป็นคนใต้ครับนี่
เอางี้เดี๋ยวหัวห้องเนี่ยชื่ออะไรพี่นิก
อะไรนะ
หัวหัวห้องเนี่ยชื่ออะไร
เขาไม่รู้หรอก
ผมยังไม่รู้เลย
ไหนว่ารู้จักกัน <laughs> สรุปมันรู้จักกันไหมเนี่ย
เขาไม่บอกชื่อ
เขาไม่บอกชื่อเหรอเอาเอาเป็นว่ายังไม่รู้จักกันก็คือเจอกันในเกมนั่นแหละ
อิงชื่อ
อิงอ้าวอ่ารู้รู้ชื่อเขายังนิก
รู้แล้วครับรู้แล้ว
โอเคเอาต้องต้องอ๋อเราต้องเข้ามาก่อนถึงจะรู้ชื่อ เราเราพี่นิกโสดเปล่า
อ๋อ
โสดอ
ได้แค่พี่น้องครับ
เป็นได้แค่พี่น้องโอ้เศร้านะ โอเคเดี๋ยวเราไปละ
เอ้า ไปเฉย
พวกนายคุยกันเลย
ชาติหน้าเจอกันนะพี่บ๊ายบาย
โอเคอย่าเจอกันเลยดีกว่า อย่าเจอเลยดีกว่าอิงไม่อยากเจออิงแล้ว
วิเล่นในคอมด้วย
เออกดเลยงั้นอ่ะเพราะว่าแบบจะได้เจอบอทหน่อย
ใช่ใช่
ไม่เจอหรอก
เล่นไหมเล่นไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันคนดังเลย
ไม่เหมือนเราไม่เจอคนดัง
เชื่อจะคนดังมั้งมั้งมั้งโมหัว
บ่แม่นคนดังเด้นี่
ไอ้ คนดังเสียงคือแล้วเชี่ย
นี่บ่ดีไอ้บ้านสังกะสีบ่ดีเรื่องแบบว่า
เออน่ารักแล้วก็ไปสร้างเฮียนใหม่แหมแต่แบบว่าเป็นบ้านพอดีพอดีอ่ะ
จักอีหยังดอก
เหี้ยเสียงเหมือนอะไรคนนั้นเลย
บ่เหมือนดอก ชื่อผิดเล่าชื่อผิดเล่าเจ้าอ่ะ
เลย
กูว่าแม่
ชื่อผิดแล้วสูสูอยู่จังหวัดใดนี่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ติ๋ว
เป็นอ้ายนั่นแม่อยู่ในสังกะสีอ่ะ
ในสังกะสีอีหยัง
เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้ใดวะ
พี่รับแอดหน่อย
เจ้าเจ้าซื้อหยังมั่งนี่
ชื่อนิว
คนหัวกระต่ายบิ๊กซี
เดี๋ยว
หัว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 สีดำดำชื่อนิว
ชื่อนิวอ่ะ หัวห้องชื่อ
ชื่อบิ๊กซีครับ
บิ๊กซีนิวบิ๊กซีแล้วก็
ยูกิ
ยูกิทำไมในนี้ชื่อมะยม
แต่มันเป็นคนเออ มันเป็นคน ลูกลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไร
ลูกไม่อีกมันอ่านเกาหลีหรือญี่ปุ่นก่อน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นโอไฮโยโกเดสกา
กูว่าใช่แน่แน่ใช่แน่แน่
แล้ว love love B love M คืออะไรอ่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เออ
เป็นแฟนเหรอแฟนกันปะเนี่ยสองคนเนี้ย
บ้าจี มันเป็นแค่เรื่องกันแล้วเขาตั้งชื่อคือกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่จังหวัดเดียวกันหมดไหม
ใช่อยู่เดียวกันหมดเลย
ใช่
อันนี้คือเพื่อนกัน
เรียนเรียนอยู่ห้องเดียวกันหมดเลย
ห้องเดียวกันเอออยู่มอไหน
ยังไม่มอเลย
ปอไหน
เพิ่งอยู่มหก
เดี๋ยวเดี๋ยวมอหรือปอเอาเอาดีๆ
เหี้ย
ม มม
ปห้า
หกม
จำไงวะกูติดตามไว้ในละไอ้โทรศัพท์สีแดง
ปหกจบ
แล้ว ก็ติดตามมาที่อ้ายแล้วแบบว่าน้ำท่วมเขาเฮี้ยนเล่านะแม่ดูดูอ่ะ
น้ำท่วมอีหยังข่อยบ่ได้อยู่น้ำท่วม
เราต้องเที่ยวสังกะสีนะแม่
เอาเอาวะมันเป็นจังไดเอาน้ำท่วมอยู่อยู่ไสเอา
แบบว่ามันจะเป็นเหมือนห้องน้ำอ่ะมันเป็นมันมันจะเป็นสังกะสีรอบรอบตัวพี่แล้วแบบว่าฝนจะตกแล้วแล้วพี่อยู่ทุ่งนาแหมแล้วน้ำมันก็ไหลเข้ามา
เจ้าเอาไปเอาช่องมาเอาไปไปเอาช่องมา
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
มิว
อีกีออกไปดิ
เสียกูเนี่ย คนดังมึงเสียกูดีแม่งแฟนไอดีไอ้คนดัง
โอ้ยเสื้อดอกข่อยบ่เคยไปอันถุงหน้าสังกะสีจักอีหยังเจ้าเว้าเนี่ย ไปเอาช่องมา
พี่ชื่ออะไร
ชื่อเพียว
พี่พี่เคยไปเก็บเห็ดไหม
บ่
เอาดีดี
อีหลีเด้นี่
อีกีมึงออกไปเบิ้งส่องอายแล้วในที่เราอยู่ในสังกะสีนะแม่
เอาเอาจังซี่ง่ายๆง่ายๆเอาสื่อซองมาเนี่ยง่ายๆ
อีกีมึงออกไปเอาซื้อส่องแน่ ทำไมมึงขุดของสังกะสีแล้วล่ะบอก
แต่ค่อยเว้าเว้าดักไว้ก่อนเด้อถ้าเจ้าจื้อผิดมาหน้าแตกเด้อ
หนามาแตกดอกเพราะหนาคอยสดใสอยู่แล้ว
อุ้ย
โอ้ยหน้าหน้าสดใสตี
ก็ได้เดี๋ยว
รับแอดรับแอดหน่อยรับแอดหน่อย
ไผซีแอด
กูว่าข้าเจ้าต้องลบแน่นอน
แม่
บอกว่าไผซีแอดอันห้องห้องเพลงเราซีแอด
จำได้
ว่าคอย อายแล้วหัวขาว
ได้แค่พี่อยู่ในจำได้พี่อยู่ในสังกะสีแล้ว
เว้าทีละคนเว้าทีละคนห่วยเอาจังซี่ไผโสด
โสดครับผมโสด
บิ๊กซีโสดเหรอ
โสดสนิทครับโสด
เฮ้ย
นอนเล่าเล่าเขาได้สู้แหละแล้วไอ้บ่แม่นเราบ่เคยขึ้นแดง
เออข่อยบ่เคยขึ้นแดงดอก แล้วข่อยก็บ่เคยอยู่ในสังกะสี แล้วในนี้ใครมีแฟน เอาเงียบมิดซีรี
ผมโสด
คน
ไผอ๋อโสดทุกคน
หนูกำลังหาหนูกำลังตามหาลุงตู่อยู่
อ๋อบอต้องว่าวอันนั่นน่ะตามหาผู้บ่าวเจ้าของรถ
อืมมูวี่เหรอคะแก
มีอยู่ฮักแท้เจ้าหาบ่พ่อเอง
อ้าวว่าดูละสามสี่ปีแล้วบ่เจอ
สามสี่ปีนึงบางคนนี่หาเป็นสิบยี่สิบปีบุญน่ะ
ค่ะหา
ข้านหาก็อยู่ผู้เดียวนั่นแหละเจ้าอ่ะ ใครใครมีแบบแอบชอบอะไรเงี้ยมีเปล่า
คนในห้องครับ
อ๋อบิ๊กซีมีคนที่แอบชอบ
ใช่ครับ
แอบชอบคนในห้องเหรอแล้วเขารู้ไหมว่าบิ๊กซีชอบ
ไม่รู้เขาโง่
เอาอย่าไปด่าเขาดิเอาชอบเขาจริงปะเนี่ย
พี่พี่ร้องเพลงเป็นไหม
ร้องเพลงบ่เป็น
อ้าวว่าจะบอกให้ร้องให้ฟัง
เพลงไหน
อ่าวานวานเกยตื้นไปเลยชูไปหนึ่งสเต็ป
ใส่วาซิบอทิมกัน
เดี๋ยวถ้าถ้าทีเรนดรอปขอไปล้างขวดนมน้องเอาไปเอาไปใช้นมก่อนแป๊บนึง
โอเคไปเลี้ยงน้องไป
เออมันเป็นเรื่องน้องเสียว่ากินเอง
เอาสิมากินเองกินขวดนมนะ
เขาบ้า
โอ้กินปานเด็กน้อยเนาะ
เงียบปากดีบักหัวขาว
ว่าเราเหรอ
ดูที่หายน่ารำคาญ
เพิ่นเป็นหยังเอาเดี๋ยวนี้เฮ้ยแรกๆคือดีอยู่
มันบอกดูชิบหาย
นิวเป็นหยัง
เสลอเรื่องของกูบ่แม่นเรื่องของมึงอย่ามาเสลอ
เอาอีกเอาอีกด่าด่าเนี่ยเดี๋ยวใดก็มาแล้ว
เป็นมึงหยัง
เออนั่นละสวยแจ๋วเอาอีกเอาอีกระเบิดเนี่ย
บักนี่ดังแล้ว
เอาอย่าเพิ่งหายต่อเนื่องเนี่ย
ถ้าถ้ามืออื่นมากว่าบักต้อนแบบนั่งคำมาเฮีย
บักตอคือไผแฟนเพิ่นเตี่ย
อย่าเสียก
เออเฮ้ยบักตอตอคือไผอะตอ
จะเสลอร้ายบ่
โอ้แฟนตอตัวนี้
ต่อบาทมึงบ่
ตอก็มักคนจังซี่ติวะ
นี่นี่มึงก็พูดดีๆแน่
อย่าไปห้ามอย่าไปห้ามอย่าไปห้าม
ปล่อยมันพูดไปโลดพูดไหมที่พูดนี่พูดไหม
เสลอ
เฮ้ยเธอพูดดีๆไม่เป็นหรอ
เสลอ
เฮ้ยเราขอโทษได้เปล่า
เสลอ
นานๆทีสิพ่อคนจังซี่โอ้ยหามาตั้งโดดได้นี่
ตามหาคนอย่างมึงนิ้ว
แสดงว่าเพื่อนคนนี้นี่ด่าเก่งสุดในกลุ่มแล้วใช่ไหมบิ๊กซี
เสลอ
เฮ้ยอันนี้ถามบิ๊กซีแล้วเดี๋ยวอันนั้นเงียบก่อน
ครับ
ใช่ครับจริงเหรอยูกิเอายูกิไม่ตอบ
ยูกิเขาน่าจะดูดขวดนมอยู่
ยูกิดูดขวดนมอยู่ เขาชอบเหรอ
ไม่รู้ครับเขาเพิ่งมาทำวันนี้
เอาเพิ่งมาทำวันนี้
ไม่ไม่ไม่ทำนานแล้ว
เอาทำนานแล้ว
เอา
ไม่คือไม่นมมันหมดแล้วเลยต้องไปคิดว่าจะไปซื้ออยู่
นมมันหมดแล้วนั่นแหละไม่หมายถึงว่ากินเป็นจุกนมเลยหรือว่ากินเป็นนมแบบขวดยังไง
นมขวด
เอ้าก็นึกว่ากินแบบจุกนมแบบเด็ก
นมขวดที่มันเป็นแบบอ่าเอาไว้เอาไว้ใส่นมผงอ่ะ
ก็นั่นแหละที่มันเป็นจุกอะใช่ไหมดูดเอาไว้ดูดแบบจุก
อ่าใช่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 แบบดูนั่นแหละ
โอ้กินแบบนั้น
ไม่ครับมันจะประมาณว่ามันได้ feel แบบเหมือนอม
หืม
เนี่ยทุเรศ
เฮ้ยคนนั้นเขาร้องเฮ้ยถ้าเราเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ผมอยากได้ชื่อช่อง
อยากได้ชื่อช่องเหรอโอเคไข่ตุ๋นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์เป็นคำใบ้ให้ให้ทายก่อนพอพอคุ้นคุ้นไหม
ไม่คุ้นเลย
อ้าว
เฮ้ยพี่ลองพิมพ์มาให้มันเดียวตัวเดียวหน่อยดิ
โอ้เหลือตัวเดียวงั้นเอาไปเอาไปหมดทั้งชื่อช่องแล้ว
กลัวแล้วว่าคนดัง
เอาเพื่อนไปแล้ว <laughs> นิ้วไปแล้ว
นิวขอเข้าตีมาแล้ว
อ่าเปิดไมค์ได้ยัง
อ้าว
ทำไมไม่พูดแล้วอ่ะเฮ้ยพอพอเฉลยช่องเราไม่พูดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปละ
บ๊ายบายครับ
บอกฝันดีนิวด้วยนะ
โอเคครับ
บอกบอกนิวว่าอย่าด่าเยอะ เซ็นเซอร์ไม่ทัน
<laughs>
โอเคนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บายบาย